สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะครับ ผมจะพาทุกท่านนะครับ มาชมเหรียญหลวงพ่ออ๋อยวัดไทรนะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกสร้างอุโบสถวัดไทรนะครับ เห็นไหมครับ ปี 2539 นะครับผมเป็นเหรียญที่ไม่ทันหลวงพ่ออ๋อยนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ จากข้อมูลประวัติคร่าวๆของ หลวงพ่ออ๋อยวัดไทรนะครับ ผมท่านเกิดเมื่อปี 2413 นะครับผม นี่นะครับ แล้วท่านก็มามรณภาพนะครับ วันที่ 19 เดือน 10 2501 นะครับผม เฉลี่ยอายุได้ 89 ปีนะครับผม นี่สวยงามมากๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ สำหรับเหรียญนี้ไม่ทันท่านปลุกเสกนะครับ เห็นไหมฮะก็จะเป็นเหรียญรูปไข่นะครับ หลวงพ่ออ๋อยนั่งเต็มองค์เลยนะครับ ผมขอแกะซีลก่อนเลยนะกันนะฮะได้ ดูความ ชัดเจนนะฮะของตัวเหรียญนะครับผม เสียเวลาสักครู่นึงนะครับ นี่ ออกมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเป็นเนื้อทองแดงนะครับ นี่นะฮะสำหรับเหรียญนี้ก็ผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับ นี่เห็นไหมครับ สวยงามมากๆไม่โฟกัสให้นะครับ นี่นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นเหรียญแบบพื้นๆเลยนะครับ เป็นเหรียญรูปไข่แล้วก็มีการต่อโค้ดอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ด้านล่างเป็นหลวงพ่ออ๋อยนั่งเต็มองค์เลยนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ พื้นผิวเหรียญก็จะเรียบตึงแบบนี้เลยนะครับ นี่นะฮะ ไม่เป็นการเสียเวลาลองมาส่องดูโค้ดกันดีกว่าครับ นี่นะครับ โค้ดก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ เป็นสอเสือหรือเปล่าครับ นี่แบบนี้นะฮะ รายละเอียดรูป แบบของหลวงปู่อ๋อยก็คมชัดเจนเลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะฮะ นี่นะครับ คมชัดนะฮะ นี่นะฮะผิวเหรียญก็เรียบตึงแบบนี้เลยนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ สำหรับราคาเล่นหาก็ยังไม่แพงนะครับ หลักร้อยนะครับ พื้นที่เล่นหากันนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่ฮะเรามาชมดูขอบนะฮะขอบข้าง นี่นะฮะ ขอบตัดก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ของแท้เป็นแบบนี้นะครับ นี่นะฮะระวังของเก๊ด้วยครับมีนะครับมีของเก๊นะครับ นี่นะฮะสำหรับด้านหลังก็อย่างที่ทุกท่านเห็นเลย ตรงกลางก็จะเป็นยันนะครับ เป็นยัน ตรงนี้ก็จะมีคำว่าที่ระลึกนะครับ สร้างอุโบสถวัดไทรเขตจอมทองกรุงเทพมหานครนะครับ พระครูถาวร นี่นะครับ สมณวงศ์นะฮะเห็นไหมฮะ สมณวงศ์นะครับ นี่สมณวงศ์นะคะ แล้วก็วงเล็บอ๋อยนะครับเมื่อกี้ผมสะกดผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ตรงนี้ก็มีพศนะครับ2539นะฮะ ลองมาลงกล้องกันดีกว่านะครับ นี่นะครับ ก็ขนาดเป็นพระใช้นะครับ ก็ยังคมชัด อยู่เลยนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าใครมีเหมือนผมนะครับ หรือว่ามีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถ คอมเมนต์มาใต้คลิปผมได้เลยนะครับผมนี่ หรือว่าข้อมูลผมผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่หูเหรียญนะฮะ รอยปิ้นแบบธรรมชาติเลยนะครับ นี่นะฮะ นะครับ เห็นไหมครับ เรียบตึงเลยนะหูเหรียญ แล้วก็มีรอยปิ้นนะครับ แบบนี้นะครับ โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ คลิปใหม่ๆของผมนะครับ ว่าจะเอาอะไรมาให้พี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านได้รับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ กราบสวัสดีครับ